อ่ะก็สวัสดีพี่ๆสมาชิกทุกคนนะครับ ที่ติดตามผลงานพันท้ายเนาะและงานหน้าไม้ยิงปลา นะครับ วันนี้ผมก็เอางานท้ายนะครับ เป็นท้ายไม้ประดู่ แกะกันลื่นนะครับ ไม้ชม ก็จะอยู่แบบนี้นะครับ รายละเอียดนะครับ ก็จะเป็นท้ายพับฐานนะครับ แล้วก็เป็นทรง ซี แซด เนาะแกะกันลื่นรายละเอียด นะครับ ช่องทางการติดต่อของผมนะครับ เบอร์โทรนะครับ ตัวเดียวกับ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ หก สอง เก้า เก้า สอง สาม สอง หนึ่ง สาม นะครับ ย้ำนะครับ เบอร์โทรตัวเดียวกับ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ หก สอง เก้า เก้า สอง สาม สอง หนึ่ง สาม นะครับ เดี๋ยวให้ดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ อ่านี่นะครับ นี่ก็จะอีกฝั่งหนึ่ง อยู่ประมาณนี้เนาะรูปทรง รายละเอียดนะครับ ช่องทางการติดต่อของผมนะครับ เบอร์โทรตัวเดียวกับ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ หก สอง เก้า เก้า สอง สาม สอง หนึ่ง สาม นะครับ สนใจก็ ทักไลน์มาสอบถามได้นะครับ ก็รายละเอียดงานก็ นะครับกันลื่นนะ อยู่ประมาณนี้ นะครับ แปะกันลื่น นะครับ รายละเอียดต่างๆนะครับ ฝากผลงานฝากติดตามกันด้วยนะครับ